สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูชุดล่างนะครับกับฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ หวยออกตัวได้นะครับ หวยออก เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกเนี่ย อันนี้เป็นชุดล่างนะครับแต่ว่ามันไปขึ้นบนนะครับ เพราะว่าในสูตรมันบ่มีเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดบ่มีนะครับ ในสูตรเลขเจ็ดไม่มีนะครับ เพราะว่าเอาแต่สูตรเดียวทำเลยนะครับ บ่เอาหลายสูตรนะครับเอาสูตรเดียว นะครับทำ มันมีแค่หกนะครับมันบ่มีเจ็ดนะครับ มานี้งวดงวดนี้นะครับนี่ งวดวันที่สิบหก พฤษภาคมเนี่ย หลักสิบหกเก้าศูนย์ หลักหน่วย เจ็ดแปดหนึ่งห้านะครับหลักหน่วย นะครับ นี่ครับ อันนี้คืองวดใหม่นะครับ งวดใหม่ บ่เฮ็ดหยังหลายนะครับก็คือชุดนี้บ่ต้องหยังหลายก็คือเอาแต้มจับเลยนะครับ พอเลขเด่นนี้ เลขเด่นมันมันเด่นแล้วนะครับ งวดเมื่อกี้ก็เด่นที่เลขหนึ่งนะครับงวดนี้ก็เด่น งวดนี้ก็เด่นที่ มันมีเลขเด่น นี่ครับเลขเด่น งวดที่ผ่านมาก็เด่นที่เลขหนึ่งนะครับกับเจ็ดนะครับ งวดนี้ก็เด่นที่หก กับเจ็ดนะครับ หรือว่า เอฟ ซี จะเอาจับเจ็ดใส่หกนี่เป็นคู่เด่นชนดับนะครับนี่ คู่นี้นะครับ แต่ว่ากระเด่นนะครับแต่ว่าเป็นเด่นชนดับนะครับฟังให้ดี นะครับ ฟังให้ดี เป็นเด่นชนดับดับนะครับ นี่ครับ คือจัง จังสิ เลขหกเลขหนึ่งมันมา เลขหนึ่งมันมาหลักสิบมันต้องจับแบบนี้นะครับมันมาหนึ่งเจ็ด แต่ว่าในชุดนี้มันจะออกอยู่ตัวกลับนะครับต้องกลับด้วยนะครับ ก็คืองวดนี้ได้หกเนี่ยได้หกเป็นตัวเด่นเนี่ย อ่าก็จับหก ถ้ามีสองข้างนี่ก็ต้องมีหกหกนะครับ หกแปดก็คือตัวนี้ หกหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ หกเจ็ดก็คือตัวนี้นะครับ หกศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับมันจะไปมันจะมาในแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเด่นที่หกนะครับ พูดถึงว่าเด่นที่หกนะครับ ก็ยังเสียครับอันนี้ก็เด่นเลขหกนะครับเนี่ย ถ้าบ่ชนนี่จับคู่คือกันนี่ก็ได้ครับแต่งวดนี้มันชนหกนะครับ คนละสูตรกันนะครับในตัวเดียวหกตัวเดียวนี่ เป็นคนละสูตรกันนะครับแต่ได้หกตัวเดียวนะครับ กับชุดนี้คนละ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 สูตรกันนะครับ กับชุดนี้ครับ กับชุดนี้คนละสูตรกันนะครับ อันนี้เริ่มตั้งแต่หกหนึ่งนะครับเนี่ย เริ่มได้หกหนึ่งนะครับ งวดชุดนี้เริ่มตั้งแต่ เก้าหนึ่งนะครับหกหนึ่งอยู่นี่นะครับ มันสิเกินไปประมาณสามงวดแต่ว่าอันนี้เกินไปอีกอยู่ประมาณสองงวดนะครับหลังจากเก้าหนึ่งนี่ครับ มันชนที่เลขหกนะครับถ้าบ่ชนนี่ก็คือจับคู่เลยแต่งวดนี้ชนที่เลขหกนะครับ อันนี้คือได้เลขเด่นแล้วเขาก็จับเอาแต้มจับเลยนะครับ อ่า ว่าเขามีแต้มนะครับก็ ก็สิเอาแต้มจับ คืออย่างเขามีแต้มกับแต้ม หก เท่าไหร่ได้แต้มแล้วก็ศูนย์เท่าไหร่ได้แต้มไปจังซี่ครับแต่ว่าเด่นที่เลขหกนะครับ วิ่ง วิ่งล่างหกนะครับงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาวิ่งล่าง งวดที่ผ่านมาวิ่งล่างหนึ่งนะครับ วิ่งล่างหนึ่งนะครับ แต่งวดนี้วิ่งล่างหกนะครับ วิ่งล่างหก หลักสิบ ให้จับเป็นชุดเด่นตัวเด่นมาหลักสิบนะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็คือเด่นที่เลขหกก็จับหกเจ็ด หกแปดหกหนึ่งหกห้านะครับ สังเกตเบื้องเลขล่างนี่สิมันสิเป็นเลขที่ตัวมีแต่ตัวมายากๆสังเกตเบื้องนะครับ นี่ ก็ยังหกเจ็ดจังสิ ก็เป็นชุดเด่นนะครับ หกหางสิก็เป็นชุดเด่นนะครับ แต่ว่าหกหนึ่งนี่เป็นชุดธรรมดาเนี่ยหกแปดจังสินะครับ เอาเพียงใด เอฟ ซี ได้เบิ่ง มักบ่นะครับ แต่คลิปหน้าเดี๋ยวจะเฮ็ดสิเฮ็ดคลิปบนลงก่อนนะครับเพราะว่า อ่า แต้มเพิ่งเฮ็ดแต้มเสร็จนะครับ เพิ่งทำแต้มเสร็จนะครับแต้มแต้มไม่ใช่เนาะแต้มเนาะ นี่ครับแต้ม แต้มนะครับ แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามนะครับ งวดที่ผ่านมาแต้มแปดนะครับแต้มแปดก็คือหนึ่งเจ็ด นะครับ งวดนี้แต้มหนึ่งสองสามนะครับ ส่วนหลายมันจะไปได้สี่ตัวนะครับเพราะว่า แต้มตัวนี้บ่อยากเอา ไม่อยากเอา ชุด อื่นมาตัดนะครับเพราะว่าถ้าตัดไปนี่ตัดผิดนี่คือซวยเลยนะครับเพราะว่า จังสามตัวของสิมันกับบ่ได้หลายตัวนะครับคือยังแต้มหนึ่งหนึ่งสองสามนี่ครับแต้ม แต้ม สอง ตัว ล่าง หนึ่ง สอง สามนะครับ ในหนึ่งสองสามนะครับเดี๋ยวจะเอามาจับ สมมติว่าหนึ่งสองสามเนี่ยคือแต้มสามเนี่ยก็คือนี่ครับหกเจ็ด แต้มหนึ่งก็คือหกห้านะครับแต้มสองอยู่นี่บ่บ่มี ไม่มีแต้มสองนะครับ นะครับ เอาเป็นไร เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วนะครับก็คือ อันนี้ก็คือเป็นชุดล่างนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเอาเสี้ยนนั้นลงแน่หรือว่าจะเอาเฮ็ดชุด บน นะครับ เอา ท้ายนี้ก็ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นชุดเต็มอยู่นะครับยังบ่ตัดนะครับ เอฟ ซี เห็นว่าเป็นจังไดนะครับมักนำบ่ในชุดนี้นะครับถ้าชอบก็จัด ก่อนเลยนะครับเป็นชุดล่างนะครับ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับเอาท้ายนี้ก็ อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ